สวัสดีค่ะ น้องแนทตี้ พระเครื่อง EP นี้เป็น EP ที่ 238 กันแล้วนะคะ คุณลูกค้าเก่าคุณลูกค้าใหม่นะคะท่านใดดูแล้วชอบดูแล้วสนใจองค์ไหนก็โทรมาปิดกับหนูได้นะคะ ที่เบอร์โทร 0929045735 ID Line เบอร์เดียวกับเบอร์โทรเลยนะคะ 0929045735 นะคะของหนูมีแต่พระสวยๆนะคะพระบ้านๆนะท่านใดสนใจองค์ไหนก็โทรมาปิดกับหนูได้นะคะเราไปเริ่มรายการแรกกันเลยนะคะเป็นรายการที่หนึ่งนะ รายการที่หนึ่งนี้เป็นเหรียญไม่รู้หลวงพ่อเหมือนกันนะคะคุณลูกค้านี่นะคะ มันอ่านไม่ออกนะคะ <laughs> เนี่ยค่ะ อันนี้เอา300 บาทนะคะ300 บาทคุณลูกค้าท่านใดสนใจโทรมาปิดได้นะ นี่นะคะ300 บาทนะคะชอบโทรมาปิดกับหนูได้นะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่สองนะคะ รายการที่สองนี้เป็นพระครูจันทร์นะคะ เนี่ยค่ะ สอนคูณเนาะ นี่นะคะหนูเอา300 บาทนะคะ300 บาทคุณลูกค้าท่านใดสนใจโทรมาปิดได้นะคะพระครูจันทร์นะคะ สอนคูณนะ300 บาทนะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่สามนะคะ รายการที่สามนี้เป็นพระปิดตาเนื้อสำริดนะคะ ปิดทองนะพระปิดตาเนื้อสำริดปิดทองนี้หนูเอา300 บาทนะคะคุณลูกค้านี่นะคะสวยๆเลยนะคะ สนใจโทรมาปิดได้นะ นี่นะคะสวยมากๆเลยนะ300 บาทนะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่สี่นะคะ รายการที่ 4 นี้เป็นพระชัยสามขานะคะ มันเป็นสามขาเด้อคุณลูกค้า อยุธยานะคะอยุธยานี้หนูเอา350 บาทนะคะ350 บาท นี่นะคะสวยๆเลยนะสนใจโทรมาปิดได้นะคะพระชัย สามขาอยุธยา350 บาทพร้อมเรียมนะคะคุณลูกค้า ชอบโทรมาปิดกับหนูได้นะ ของหนูมีแต่พระสวยๆเลยนะคะพระบ้านๆนะท่านใดสนใจองค์ไหนก็โทรมาปิดกับหนูได้นะคะต่อไปเป็นรายการที่ 5 นะคะ รายการที่ 5 นี้เป็นพระปิดตาเนื้อเมฆสิทธิ์นะคะ พระปิดตาเนื้อเมฆสิทธิ์นี้หนูเอา400 บาทนะคะ400 บาทองค์นี้สวยมากๆเลยนะคะนี่นะคะ พระปิดตาเนื้อเมฆสิทธิ์นะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่ 6 นะคะ6 ถึง 10 นี้จะเป็นหลวงพ่อทวดนะคะคุณลูกค้า รายการที่ 6 นี้เป็นหลวงพ่อทวดเล็กนะคะ หลวงพ่อทวดเล็กนี้หนูเอา350 บาทนะคะองค์เล็กนะ นี่นะคะหลวงพ่อทวดองค์เล็ก350 บาทนะคะ นี่นะคะสวยมากๆเลยนะคะ ต่อไปเป็นรายการที่ 7 นะคะ รายการที่ 7 นี้เป็นหลวงพ่อทวดองค์เล็กนะคะนี่นะคะ อันนี้350 บาทนะคะ350 บาท สวยๆกันเลยนะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่ 8 นะคะ รายการที่ 8 นี้เป็นหลวงพ่อทวดนะคะ นี่นะคะหลวงพ่อทวดนี้หนูเอา400 บาทนะคะองค์นี้400 บาท นี่นะคะสวยๆและสวยมากๆเลยนะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่ 9 นะคะ รายการที่ 9 นี้เป็นหลวงพ่อทวดเนื้อว่านนะคะ พร้อมเรียมนะคะคุณลูกค้า มันเป็นเหงื่อมือ <laughs> หลวงพ่อทวดเนื้อว่านนี้หนูเอา400 บาทนะ นี่นะคะ สนใจโทรมาปิดได้เลยนะคะ หลวงพ่อทวดเนื้อว่าน400 บาท ต่อไปเป็นรายการที่ 10 นะคะ รายการที่ 10 นี้เป็นหลวงพ่อทวดเนื้อว่านนะ มันไม่เหมือนกับองค์เมื่อกี้เลยนะ <laughs> อันนี้พร้อมเลี่ยมนะคะ คุณลูกค้าสวยๆเลยนะคะ อันนี้หนูเอา400 บาทนะคะ400 บาท นี่สนใจโทรมาปิดได้นะคะ สวยๆเลยนะ หลวงพ่อทวดเนื้อว่าน400 บาทนะคะ ต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ 11 นะคะ รายการที่ 11 นี้เป็นพระสมเด็จนะคะ ทาชาตินะคะคุณลูกค้า คุณตาบอกว่าทาชาตินะ อันนี้หนูเอา400 บาทนะคะ400 บาท อุ้ย นี่นะคะ นี่นะ สวยๆเลยนะคะ400 บาทนะคะ พระสมเด็จทาชาตินี้นะคะ400 บาท สนใจองค์ไหนโทรมาปิดกับหนูได้เลยนะคะ คุณลูกค้า ต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ 12 นะคะ รายการที่ 12 นี้เป็นพระสมเด็จนะคะ นี่นะคะ สวยๆเลยนะคะ นี่สวยมากๆเลยนะคะ พระสมเด็จนี้หนูเอา400 บาทนะคะ คุณลูกค้า400 บาท 400 บาทนะคะองค์นี้ ต่อไปนะคะ รายการที่ 13 นี้เป็นพระสมเด็จนะคะ 11 ถึง 13 นี้เป็นพระสมเด็จเด้อ รายการที่ 13 นี้เป็นพระสมเด็จนะคะ พร้อมเรียมนี้นะคะ คุณลูกค้า อันนี้หนูเอา400 บาทนะคะองค์นี้โอ๊ย องค์นี้400 บาทนะสนใจโทรมาปิดได้นะคะสวยๆเลยนะคะพร้อมเลี่ยมนะคะคุณลูกค้า นี่นะ400 บาทนะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่14เนาะ รายการที่14นี้นะคะเป็นพระนางพญานะคะ พระนางพญาสวยๆเลยนะ องค์นี้หนูเอา400 บาทนะคะ400 บาท นี่นะคะคุณลูกค้าสนใจโทรมาปิดกับหนูได้นะ400 บาทนะคะ นี่สวยๆกันเลยนะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่15นะคะ รายการที่15นี้ รายการที่15นี้เป็นพระร่วงยืนสุโขทัยนะคะพร้อมเรียมนะคะคุณลูกค้า พระร่วงยืนสุโขทัยนี้หนูเอา300 บาทนะคะ300 บาท สวยๆเลยนะชอบโทรมาปิดกับหนูได้เลยนะคะคุณลูกค้า พระร่วงยืนสุโขทัยนะคะ300 บาทหนูเอา300 บาทนะต่อไปนะคะเป็นรายการที่16นะคะ รายการที่16นี้จะเป็นตะกรุดนะคะตะกรุดนะคะคุณลูกค้า ตะกรุด2 ดอกนะมันมีอัน ใหญ่กับอันน้อยนะคะนี่นะคะ ถักเชือกลงรักนะคะคุณลูกค้า คุณลูกค้าเห็นกันชัดไหม เดี๋ยวหนูขยายเพิ่มให้ดูนะ นี่นะคะ นี่นะคะสวยๆเลยนะสวยมากๆเลยนะคะ นี่นะ ตะกรุด2 ดอกลงรักถักเชือกนี้หนูเอา450 บาทนะคะคุณลูกค้า450 บาทนะ คุณลูกค้าท่านใดนะคะชอบสนใจโทรมาปิดได้เลยนะคะสวยๆเลยนะคะสวยมากๆเลยเด้อ450 บาทอุ้ย450 บาทนะคะคู่นี้ต่อไปนะคะเป็นรายการที่17นะคะ17นี้เป็นพระปิดตาผงคุกรักนะคะคุณลูกค้า พระปิดตาผงคุกรักนี้หนูเอา400 บาทนะคะ400 บาทสวยๆกันเลยนะค่ะลูกค้าท่านใดชอบสนใจก็โทรมาปิดกับหนูได้นะคะ นี่นะคะ400 บาทนะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่18นะคะ รายการที่18นี้ รายการที่18นี้จะเป็นพระธาราวดีนะคะ เอา เดี๋ยวแป๊บนะ <laughs> พระธาราวดีนี้นี่นะคะสวยๆเลยนะหนูองค์นี้หนูเอา300 บาทนะคะ300 บาทเลยนะ สนใจโทรมาปิดได้นะคะนี่นะคะ นี่นะคะ สนใจโทรมาปิดได้นะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่19นะคะ รายการที่19นี้เป็นพระยอดขุนพลนะคะ พระยอดขุนพลกุเชียงแสนนะคะคุณลูกค้านี่นะคะสวยๆเลยนะ เห็นกันชัดไหมคะมันคอยดึงไปข้างหลังเนาะ พระยอดขุนพลกุเชียงแสนนี้หนูเอา350 บาทนะคะตรงนี้350 บาท ต่อไปนะคะเป็นรายการสุดท้ายนะคะเป็นรายการที่20นะคะ รายการที่20นี้เป็นพระหูยานนะคะ นี่นะคะสวยๆเลยนะพระหูยานตรงนี้หนูเอา400 บาทนะคะคุณลูกค้า400 บาท เอา กล้องดึงยังไงล่ะนี่ เดี๋ยวแป๊บนะคะคุณลูกค้า นี่นะคะสวยๆเลยนะ400 บาทนะคะพระหูยานนะคะ สุดท้ายนี้นะคะของ EP ที่ 238 นี้นะน้องแนทตี้ พระเครื่องนะคะ ก็ขอขอบคุณคุณลูกค้านะคะ คุณลูกค้าเก่า คุณลูกค้าใหม่นะ ท่านใดดูแล้วชอบดูแล้วสนใจองค์ไหนก็โทรมาปิดกับหนูได้นะคะ ที่เบอร์โทร 0929045735 ID Line เบอร์เดียวกับเบอร์โทรเลยนะคะ 0929045735 นะคะของหนูมีแต่พระสวยๆนะคะ พระบ้านๆนะ ท่านใดสนใจองค์ไหนก็โทรมาปิดกันได้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ เวลาหนูเอาคลิปใหม่ๆลงเนาะคนลูกค้าจะได้เห็นเป็นคนแรกจะได้พระสวยๆไปครอบครองนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ